ติดฟิล์มใสกันรอยแล้วเนี่ยยังสามารถเป็นรอยได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจในคลิปนี้กันนะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยมาแล้วแต่รถยังมีรอยอยู่ หรือบางคนเจอฟิล์มหมอง ฟิล์มขุ่น ฟิล์มมีรอยขนแมวเพียบเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยฟิล์มใสกันรอยมันก็มีข้อจำกัดของมันนะครับ และต้องการการดูแลเช่นเดียวกันครับ ฟิล์มใสกันรอยเป็นรอยได้จริงนะครับ เราก็ต้องเข้าใจชนิดของรอยที่เกิดขึ้นด้วย ฟิล์มดีแค่ไหนก็เป็นรอยได้เหมือนกันนะครับ เพราะฟิล์มไม่ได้กันทุกแรงกระแทกทุกแรงเสียดสีจากเราใช้งานนะครับ รอยขนแมว รอยเบียดเบาๆ รอยหินดีดเล็กๆ อันเนี้ยกันได้นะครับ แต่ถ้าเป็นของมีคมเม็ดหินเม็ดกรวดที่คมๆหน่อยเนี่ยเฉี่ยวแรงๆหน่อยเบียดโลหะ แบบเนี้ยฟิล์มก็ทะลุได้เช่นเดียวกันครับ ทำไมฟิล์มใสกันรอยถึงเป็นรอยง่ายกว่าที่คิดนะครับ ฟิล์มบางตัวเนี่ยเป็นรอยง่ายมากนะครับ เพราะว่าเป็นฟิล์มเกรดต่ำ เป็นฟิล์มที่ไม่มีชั้นเคลือบกันรอยนะครับ ไม่มี self-healing top coat นะครับ ล้างรถด้วยผ้าหยาบนะครับ ขัดแรง ใช้แชมพูล้างรถผิดประเภท หรือล้างรถผิดวิธี ตรงนี้ก็สามารถทำให้ฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเป็นรอยได้เช่นเดียวกัน และความเข้าใจผิดนะครับที่มักจะเจอบ่อยๆนะครับ หลายๆคนคิดว่านะฮะการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จเลยไม่ต้องดูแลนะครับ อันนี้คือความเข้าใจที่ผิดนะครับ ความจริงคือฟิล์มใสกันรอยก็ต้องการความดูแลเหมือนผิวรถของเราเหมือนกันนี่นะครับ เช่นเลี่ยงการขัดแห้งนะครับ ล้างด้วยฟองน้ำสะอาดนะครับและการล้างรถเนี่ยถ้าล้างเองนะควรที่จะแยกผ้าบนผ้าล่างผ้ากลางอะไรอย่างนี้ก็ควรที่ต้องแยกนะครับ และควรที่จะต้องมีการเคลียร์มลภาวะหน้าฟิล์มขอบฟิล์มชายฟิล์มนะครับ แล้วก็เคลือบบำรุงฟิล์มเพื่อชะลอความเหลืองและรักษาความใสไว้ให้ได้ยาวที่สุดครับ และทีนี้นะครับเราจะมีวิธีการเลือกฟิล์มยังไงไม่ให้ผิดหวังนะครับ เลือกฟิล์มที่มี self-healing ซึ่งเป็นมาตรฐานในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีชั้นเคลือบด้านบนนะครับ หรือ top coat นะครับ ซึ่ง top coat ก็จะมีประมาณ สิบห้า ไมครอนนะครับ ให้เราได้ใช้งานรักษารอยขีดข่วนอะไรพวกนี้นะฮะ ติดตั้งกับร้านที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ติดตั้งกับร้านที่มีบริการหลังการขายนัดกลับมาบำรุงฟิล์มเคลียร์มลภาวะอย่างสม่ำเสมอครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ฟิล์มใสกันรอยไม่ใช่ของพิเศษ ไม่ใช่ว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยจะปกป้องได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ อยากให้รถคุณดูใหม่อยู่เสมอ เลือกฟิล์มให้เหมาะและเลือกวิธีดูแลให้ดีที่สุดครับ ถ้ายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเลือกฟิล์มซีรีส์ไหนดี ฟิล์มเกรดไหนดี ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามปรึกษาหารือกับทางร้านได้เลยครับ